ถ้าเราได้แต่ศึกษา แค่ความหมายเฉยๆ แต่ไม่ได้น้อมเข้ามาดูตัวเอง ไม่ได้ดูธรรมะในตัวเอง มันก็ไม่มีวันแก้ไขทุกข์แก้ไขปัญหาได้ เวลาเราศึกษาอะไร อย่างเช่นเราศึกษาธรรมะ เราก็ต้องน้อมกลับมาพิจารณาที่ตัวเรา มาดูธรรมะที่ตัวเรา เพราะว่าธรรมะที่ตัวเราเนี่ยมันเป็นของจริง มันปรากฏอยู่จริงๆ อันนี้ก็เป็นหลักวิปัสสนาอย่างหนึ่ง หลักวิปัสสนาในสติปัฏฐานอย่างหนึ่ง คือธรรมชาติใดปรากฏที่เป็นปัจจุบันขณะจริงๆ อันนั้นเป็นความจริงแท้เป็นปรมัตถธรรม บางทีการมาเถียงกันว่าธรรมะคืออะไร มันบางทีมันก็เป็นการเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ ธรรมะคืออะไร เขาก็มีบอกอยู่แล้ว มีคำแปลหลายนัยยะมาก ธรรมะคือคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้า ธรรมะก็คือสัจธรรมความเป็นจริง เป็นหลักเหตุหลักผล ธรรมะก็คือหลักของธรรมดา ความเป็นธรรมดาทุกสิ่งเป็นเช่นนั้นเอง เนี่ยก็มีหลากหลายความหมายมาก ถ้าเรา ได้แต่ศึกษา แค่ความหมายเฉยๆ แต่ไม่ได้น้อมเข้ามาดูตัวเอง ไม่ได้ดูธรรมะในตัวเอง มันก็ไม่มีวันแก้ไขทุกข์แก้ไขปัญหาได้ คนเราทุกวันนี้ เรา รู้ธรรมะเยอะแยะมากมาย แต่ลืมดูธรรมะในตัวเอง เรารู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนให้ตัดความโลภความโกรธความหลง รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนให้มีสติ สอนให้เห็นทุกข์ สอนให้เห็นความดับทุกข์ แต่เราไม่เคยน้อมนำทำคำสั่งสอนมาดูตัวเอง เราไม่เคยน้อมกลับมาดูตัวเองว่าตอนนี้เรามีธรรมะอะไร มีธรรมะที่เป็น บุญหรือว่าเป็นบาป มีธรรมะฝ่ายไหนอะฝ่ายสติปัญญา หรือว่าฝ่ายโง่งมงาย ฝ่ายความเขลา ถ้าเราน้อมกลับมาดูตัวเอง เราดูใจตัวเองว่าใจของเรามันเป็นยังไงตอนนี้ มันมีแต่ ธรรมะฝ่ายโลภ ความอยากได้ ความอยากได้ อยากมีอยากเป็นที่ มันมากเกินไปจนมันทำให้จิตใจมันร้อนรุ่ม มันมีมากจนพัฒนา ไปทำให้เกิด สัมมาเป็นมิจฉาอาชีวะบ้าง มิจฉากัมมันตะบ้าง บางคนอยากได้อยากมีอยากเป็น ไม่ยอมใช้ทางสุจริต ก็ไปทุจริต ทำการงานที่ทุจริต ทำอาชีพทุจริตอย่างนี้เป็นต้น เนี่ย รู้ธรรมะหมดภายนอก ว่าราคะโทสะโมหะเป็นอย่างไร มีโทษอย่างไร แต่ไม่สามารถน้อมเข้ามาสู่ตัวได้ ไม่สามารถน้อมเข้ามาเพื่อที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวเองได้ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ว่าเราจะเข้าใจภาษาความหมายเยอะมากแค่ไหน แต่ถ้าเกิดเราน้อมนำมาใช้กับตัวเองไม่ได้ มันก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไร มันจะกลายเป็นว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนั่นเอง เราต้องดูที่ตัวเราว่าตอนนี้เรามีธรรมะอะไร ตอนนี้ใจของเรามันมีธรรมะฝ่ายโทสะ มันมีแต่ความขุ่นเคือง มันมีแต่ความคิดร้าย มันไม่ผ่องใส มันไม่เบิกบาน มันไม่สดชื่น มีแต่ความอิจฉาริษยา มีแต่ความไม่ยินดี ฟุ้งซ่านวุ่นวายไปหมด เนี่ย ตอนนี้เรามีธรรมะแบบนี้อยู่หรือเปล่า เราเคยสำรวจตัวเองหรือไม่ เนี่ยมันเป็นความทุกข์ที่เป็นปัจจุบันขณะ ตอนนี้ใจของเราถ้ามันรุ่มร้อนด้วยความโลภความโกรธความหลง มันก็เป็นทุกข์อยู่ที่ปัจจุบันขณะ เมื่อรู้ทุกข์แล้วทำยังไงก็ต้องละเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ก็คือละสมุทัย ถ้าเราสามารถละสมุทัยได้ ก็เท่ากับว่าเรากำลังเจริญมรรค ก็คือทางที่ทำให้เราสามารถถึงความสิ้นไปแห่งความทุกข์ได้ ความสิ้นไปแห่งความทุกข์ปรากฏเมื่อไหร่ จิตใจของเราก็มีความสงบเยือกเย็น มีความสุข เวลาเราศึกษาอะไร อย่างเช่นเราศึกษาธรรมะ เราก็ต้องน้อมกลับมาพิจารณาที่ตัวเรา มาดูธรรมะที่ตัวเรา เพราะว่าธรรมะที่ตัวเราเนี่ยมันเป็นของจริง มันปรากฏอยู่จริงๆ อันนี้ก็เป็นหลักวิปัสสนาอย่างหนึ่ง หลักวิปัสสนาในสติปัฏฐานอย่างหนึ่ง คือธรรมชาติใดปรากฏที่เป็นปัจจุบันขณะจริงๆ อันนั้นเป็นความจริงแท้เป็นปรมัตถธรรม จิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะ จิตมีโลภะก็รู้ชัดว่าจิตมีโลภะ จิตมีโมหะก็รู้ว่าจิตมีโมหะ จิตมีความอิจฉาก็รู้ว่าจิตมีความอิจฉา จิตมีธรรมะฝ่ายไหนเกิดขึ้น ฝ่ายบุญ จิตมีเมตตาก็รู้ว่าจิตมีเมตตา จิตมีอุเบกขาก็รู้ว่าจิตมีอุเบกขา จิตมีมุทิตาก็รู้ว่าจิตมีมุทิตา จิตใจมีธรรมะที่เป็นฝ่ายบาปนะจิตมี พยาบาทเกิดขึ้นก็รู้ว่าจิตมีความพยาบาทจิตมีวิจิกิจฉาเกิดขึ้น ก็รู้ว่าจิตมีวิจิกิจฉาความสงสัย จิตมีความง่วงเหงาหานอนฟุ้งซ่านรำคาญใจ ก็มีความรู้ตัวรู้ชัดว่าตอนนี้จิต มันมีสภาวะธรรมะที่เป็นฝ่ายบาปอยู่ก็คือเราต้องมีความรู้ตัว ในตัวเรารู้ชัดตามความเป็นจริงเห็นตามความเป็นจริงเนี่ย เห็นตามความเป็นจริงแล้วเราจะเข้าใจ เราจะเข้าใจว่าทุกข์คืออะไร แต่เมื่อเราไม่เห็นความเป็นจริงเราก็ไม่เข้าใจว่าทุกข์คืออะไร เราก็ไปแก้ปัญหาแบบผิดๆแก้ปัญหาในสิ่งที่ มันไม่ใช่ต้นเหตุแห่งทุกข์แต่มันเป็นสิ่งที่ฝึกยาก ทุกวันนี้ เราจะเห็นว่า คนเราเนี่ยถูกโทสะครอบงำถูกความโกรธครอบงำถูกความทุกข์ที่เป็นความตัวโกรธเนี่ยมันครอบงำอยู่ มันก็เลยทำให้ไปแก้ปัญหาผิดทาง โกรธเขาเกิดความพยาบาทขึ้นมา ฆ่าเขาทำลายล้างเขา เบียดเบียนกัน สร้างแต่ความทุกข์ความร้อนความชิบหายไวายวอดให้แก่กัน ก็เพราะว่ามันไม่รู้จักตัวทุกข์ ก็คือมันไม่รู้จักธรรมะ มันไม่เห็นทุกข์แล้วมันจะรู้จักธรรมได้อย่างไร มันจะรู้จักทำอะไรที่เป็นเหตุทำอะไรที่เป็นผล มันไม่รู้จักแล้วมันจะไปแก้ไขปัญหาชีวิตแก้ไขทุกข์ให้กับตัวเองได้อย่างไรตัวเองไม่เคยมารู้จักตัวเองเลย ไม่เคยดูเลยว่าธรรมะมันปรากฏอยู่ในตัวเราเสมอ อยู่ตลอดเวลา เราไม่ได้แก้ไขที่ต้นเหตุแห่งความทุกข์จริงๆแต่เราจะไปแก้ไขสิ่งภายนอก ไปแก้ไขคนนั้นคนนี้ เอาจริงๆถ้ามันแก้ได้มันก็ดีอะแต่ว่ามันแก้ได้จริงไหมอะมันก็แก้ไม่ได้ใช่ไหม บางทีมันก็ต้องนำมาคิดบ่อยๆบางทีใจมันก็เผลอจะไปแบบอยากจะให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยากจะให้เขา ไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้เขาก็เป็นของเขาแบบนั้น เราก็เป็นของเราแบบนี้บางทีเราอยากจะแก้ไขตัวเอง เราอยากจะปรับปรุงตัวเองอย่างไรบางทีเรายังปรับไม่ได้ ยังยากที่จะปรับเลย เรานับประสาอะไรจะไป ปรับปรุงคนอื่น เนี่ยถ้าเราอยากจะรู้ธรรมะมันก็ต้องเริ่มมาดูที่ตัวเรา เริ่มมาดูศึกษาความจริงที่มันปรากฏอยู่ที่ตัวเรา ความจริงที่ปรากฏอยู่ทางร่างกาย ความทุกข์ทางร่างกายความทุกข์ทางจิตใจเนี่ยมันเป็นความจริงที่ปรากฏมันเป็นธรรมะที่ปรากฏมีเกิดดับเกิดดับอยู่ทุกเวลา ความเจ็บป่วยความไม่สบายกาย พวกนี้ก็เป็นความจริงที่มันเกิดขึ้น ที่มันปรากฏอยู่ตลอดเวลาอย่างเราเจ็บป่วย ความเจ็บป่วยมันก็เป็นธรรมะสัจธรรมความจริงอย่างหนึ่งที่ เมื่อมีร่างกายขันธ์ห้า ก็ต้องมีความเจ็บป่วยแล้วความเจ็บป่วยมันก็มีเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วย ร่างกายก็เป็นรังของโรคอยู่แล้ว เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค เป็นแหล่งสะสมสิ่งปฏิกูลต่างๆก็ทำให้เกิดความเจ็บป่วยได้เนี่ยมันก็เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นแล้วความเจ็บป่วยนั้นก็ ไม่ได้ตั้งอยู่ตลอดไป ก็มีวันหายมีวันดับไป มีตั้งอยู่มีความแปรปรวน แล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัยเมื่อมีเหตุปัจจัยที่จะทำให้ความเจ็บป่วยหายก็หายไป แต่เมื่อเหตุปัจจัยที่ทำให้ความเจ็บป่วยยังตั้งอยู่ก็ความเจ็บป่วยก็ไม่ยอมหาย เนี่ยก็คือสัจธรรม สัจธรรมความเป็นจริง เนี่ยความทุกข์มันปรากฏให้เราเห็นอยู่มันคือความจริงมันเป็นธรรมะเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม อย่างเรานั่งทำงานเนี่ย เราก็เห็นทุกข์เห็นธรรมได้นะ นั่งทำงานบางคนนั่งทำงานหน้าจอคอมอะทำงานทั้งวันเลย เมื่อยไหมปวดหลังไหมปวดเอวไหม เป็นอย่างไรร่างกายสายตาเป็นอย่างไร เมื่อเห็นว่าตอนนี้มันทุกข์นะมันปวดเมื่อยมันนั่งนานอ่ะลองลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนลองเปลี่ยนอิริยาบถ เดินไปกินน้ำเอาน้ำล้างหน้าบ้าง เป็นยังไงสบายตัวขึ้นไหม สบายตัวขึ้นก็ ความทุกข์ก็จางคายเห็นไหม เพราะว่าเปลี่ยนอิริยาบถ แต่ถ้าเกิดเราจะพิจารณาธรรมเราก็นั่งแช่อยู่นานๆดูว่าเนี่ยสภาวะทุกข์ มันบีบคั้นเรา บีบคั้นร่างกายบีบคั้นจิตใจของเรา มันก็เห็นธรรมเห็นไหมมันก็เห็นทุกข์เห็นธรรมแต่เมื่อพอเปลี่ยนอิริยาบถเอาความทุกข์นั้นจางคายหายไป อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันก็เห็นความจริงเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อย่างคนพิจารณาร่างกาย ให้เห็นว่าเป็นธาตุสี่แยกร่างกายออกมาเป็นธาตุสี่ธาตุดินมีอะไรบ้างผมขนเล็บฟันหนังเอ็นกระดูก อย่างนี้เป็นต้น มีอุจจาระมีอาหารเก่าอาหารใหม่อย่างเงี้ย ธาตุน้ำมีอะไรบ้าง มีน้ำเลือดน้ำหนอง น้ำดี เสลดน้ำลาย น้ำปัสสาวะ อย่างเงี้ย ธาตุไฟมีอะไรบ้าง ไฟยังกายให้กระวนกระวาย ยังกายให้อบอุ่น ไฟที่เผาอาหารให้ย่อย ธาตุลมมีอะไรบ้าง ลมหายใจ ลมพัดไปตามตัว ลมในท้อง ลมในไส้ เนี่ยแยกออกมาให้เห็น เป็นธาตุ ธาตุดินกองหนึ่ง ธาตุน้ำกองหนึ่ง ธาตุไฟกองหนึ่ง ธาตุลมกองหนึ่ง อ้าวแล้วตัวเราอยู่ที่ไหนอ่ะ ตัวเราก็ไม่มีเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแบบนี้ เมื่อสามารถแยกออกมาให้เห็นให้เข้าใจ เนี่ยก็ความเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันก็หายไป ตัวเราที่ประกอบมาก็หายไป ความเป็นกลุ่มเป็นก้อนหายไปก็ทำให้เห็นความเป็นจริงว่าไอ้ที่เป็นตัวเราอยู่ทุกวันนี้เพราะมันประกอบกันขึ้นมาเป็นรูปร่าง มันก็ทำให้เห็นสัจธรรมความเป็นจริง เห็นสิ่งที่มันปิดบังความจริงอยู่ก็คือไอ้ความเป็นกลุ่มเป็นก้อน มันปิดบังความเป็นจริง ฉะนั้นถ้าเกิดเรา น้อมนำมาศึกษาธรรมะในตัวเอง เราจะเข้าใจมากขึ้นว่า ธรรมะมันก็คือเหตุปัจจัย มีเกิดมีดับ มีเหตุก็เกิด ไม่มีเหตุมันก็ดับ มันเป็นหลักเหตุผล มันเป็นสัจธรรมความเป็นจริงที่ปรากฏณปัจจุบันขณะของเรา ถ้าเรามีความรู้ตัว เราน้อมนำมาพิจารณาเห็นตัวเอง เราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเกิดดับ มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด มันมีความตั้งอยู่ไม่ได้ตลอด เนี่ยมันก็คือความทุกข์ที่เรา จะต้องพบเจอกับมัน เราก็จะต้องเรียนรู้ ให้เห็นเนี่ยสัจธรรมความเป็นจริงตรงเนี้ย แล้วจิตใจมันจะค่อยๆเริ่มปลง จะค่อยๆมีความยึดมั่นถือมั่นน้อยลง จะค่อยๆสามารถที่จะยอมรับความสูญเสียความเปลี่ยนแปลงได้ แต่ว่ามันต้องอาศัยการพิจารณา อาศัยการเข้าไปเห็น ปัจจุบันขณะปัจจุบันที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ไม่ใช่แค่อาศัยความนึกคิด จริงๆอาศัยความนึกคิดก็ได้ แต่ว่ามันต้องมีสภาวะปรมัตถ์ก็คือสภาวะความจริงแท้เนี่ยเป็นตัวรองรับที่เป็นปัจจุบันขณะ นะเป็นตัวรองรับ ถ้าเราเห็นสภาวะตรงนี้ได้ แม้เราจะอาศัยความคิดอาศัยการพิจารณาไปด้วย มันก็ สามารถทำให้จิตใจของเราเริ่มปลงเริ่มคลายจากความทุกข์ ความกระวนกระวายใจความไม่สบายใจต่างๆมันเริ่มเห็นความจริงของชีวิตแล้วก็ทำให้จิตใจของเรา มีความสุขได้เพราะฉะนั้นธรรมะมันอยู่ที่ตัวเรา